สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของครูดาวดี้ Easy Tour นะคะ วันนี้มาในรูปแบบของพาไปเที่ยวนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ได้แนะนำตัวไปแล้วนะคะ ใน2 channel ของครูดาวดี้ก็คือครูดาวดี้ Easy Inspiration และก็ครูดาวดี้ Easy Learning นะคะ ส่วน channel นี้เป็น channel ที่ 3 ค่ะที่ทำขึ้นมาแล้วก็ทำด้วยใจรักด้วยจริงๆนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เกี่ยวกับครูดาวดี้ Easy Tour นะคะ เป็นการไปท่องเที่ยวในเมืองเล็กๆที่ครูดาวดี้ไปนะคะ แล้วก็เมืองที่ตัวเองอยู่ก็คืออุดรธานีนั่นเอง ครูดาวดี้ก็ได้ทำ Easy Tour นะคะ เป็นเรื่องราวต่างๆ อาจจะเป็นไปร้านกาแฟร้านอาหารนะคะ หรือไปสวนสาธารณะหรือสถานที่ต่างๆ ที่ครูดาวดี้ชอบนะคะ ก็ได้ไปถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆมาให้พวกเรากันนะคะได้ไปท่องเที่ยวถ้าใครชอบก็เชิญกดไลค์กดแชร์กด Follow ได้เลย หรือจะให้คอมเมนต์มาเลยก็ได้นะคะ ส่วนการติดตามช่องทางก็ 3 ทางค่ะ InstGram Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ เหมือนเดิมเลย ส่วนใน YouTube เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของเป็นคลิปวิดีโอที่ยาวหน่อยนะคะ ถ้าเป็น InstGram ก็จะเป็นคลิปวิดีโอแบบขนาดเล็กๆ สั้นๆ ง่ายๆนะคะ ได้ใจความนะคะ ก็เพลิดเพลินกันได้ ใน YouTube คุณครูดาวดี้อาจจะแบบเป็นมือสมัครเล่นก่อนนะคะ ในช่วงแรกๆยังไงก็ช่วยแบบว่าแนะนำได้เลยนะคะ อาจจะมีการถ่ายภาพถ่ายรูปท้องฟ้าสวยๆ ถ่ายคลิปวิดีโอของ ฝนตกเสียงฟ้าร้องอะไรต่างๆนะคะ ก็คือเป็นแนวทางที่ตัวเองชอบนั่นเอง <laughs> ก็เลยทำขึ้นมานะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถ้าคนไหนมีไอเดียอะไรต้องการเพิ่มเติมก็แจ้งมาได้เลยค่ะ ยังไงคุณดาวดี้ไม่ว่าจะเป็นการไปท่องเที่ยวที่ไหนจังหวัดอะไรนะคะ ก็จะได้มีการเก็บภาพ เก็บเสียง หรือเก็บบรรยากาศมาให้ดูให้ชมกันได้เรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้ ยังไงก็ช่วยติดตามกันด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ทีนี้เป็นภาคภาษาอังกฤษบ้างนะคะ Hello everyone, hello everyone, welcome everyone to enjoy my channel KruDowdy EasyTour นะคะ This channel I would like to have a tour, make a tour for you all นะคะ in the city that I live in, that is Udon Thani, and also the city that I have a travel to or I have a trip to นะคะ All the places that I found that is interesting for me, so I will have a clip นะคะ of video and also your short video and the long video or some pictures นะคะ to give to you all, and also whether they are the coffee cafe, they are the restaurant, they are the public park, or any places that important in the city, and the beautiful one and the interesting one, I will have those information to share to you all, and I hope you all will like it นะคะ Please enjoy my channel and you can follow me via the three channels by Instagram, Facebook and also the YouTube.
นะคะ So please give me the comment if you like. Please follow me or you can subscribe to my channel whether in any way that you will choose นะคะ Okay, thank you very much for join my channel and I hope you will like the city and also the place that I have been นะคะ Thank you very much and I hope to see you again and hope to bring the good place, the good view and the good scenery for you all in every way. Okay, bye for now. Hope to see you again on my channel. Bye. Have a good day ค่ะ.